สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็หยุดอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร มีน้องหมาสองตัว มาเล่นกัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อบุญมาค่ะ งง <laughs> น่ารักมานี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้บุญยังค่ะ อยากจะจุ๊บแม่ทันทีเลยทันใด สองตัว เล่นกันสองตัว คันแขว กับหมูกับหมานี่ เล่นกันทั้งวัน วิ่งเข้าวิ่งออก หน้าบ้านไปหลังบ้าน วิ่งหลังบ้านกลับมาหน้าบ้าน ซนจริงๆ สะกิดอยู่นั่นสะกิดอยู่นั่น สะกิดอยู่นั่น สะกิดอยู่นั่น ไม่มีอะไรทำ นั่งฝนก็ตกริน บรรยากาศบ้านนอก ฝนตกริน เป็นฝอยๆนะคะ ดูดิ นี่ หมา บุญมาบุญยัง ดูสิ ฝนตกรินลงเม็ดเลยนะคะ ไปไหนไม่ได้ค่ะฝนริน เนาะ อะไร อะไรอะไร อันนี้เตรียมของจะไปบ้านใหม่ จะรอขึ้นบ้านใหม่นะคะ อันนี้คือบ้านเช่า รอขึ้นบ้านใหม่ วันที่26 ตรงกับวันศุกร์ จะได้มีความสุขสนุกเฮฮา นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ